สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดch แนลวันนี้แอดก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเกี่ยวกับกองสลากจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นะครับ กองสลากนัดถกด่วนลุ้น 15 เมษายนนี้เลื่อนไม่เลื่อนออกหวยอีกจากเดิม 2 พฤษภาคม เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2563 นายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะประธานสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าวันที่ 15 เมษายน 2563 จะประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนัดเร่งด่วนจากเดิมที่จะประชุมปลายเดือนเมษายน 2563 เพื่อพิจารณาว่าจะขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือไม่จากมติคณะกรรมการล่าสุดที่เห็นชอบให้เลื่อนออกสลากของงวดวันที่ 1 เมษายน เป็น 2 พฤษภาคม 2563 และให้งดขายสลากงวด 16 เมษายน และ 2 พฤษภาคม จะมีการขายสลากตามปกติหรือไม่ต้องรอความเห็นคณะกรรมการก่อนว่าผลกระทบจากโควิด -19 ล่าสุดเป็นอย่างไร ซึ่งการประชุมคณะกรรมการจะมีความชัดเจนนายพัชระกล่าวว่าเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2563 สมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากประเทศไทย เข้ามายื่นหนังสือขอบคุณที่คณะกรรมการมีมติเลื่อนการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปรวมทั้งมีข้อเสนอให้เลื่อนการออกรางวัลสลากงวดวันที่ 1 เมษายนจากเดิมเป็น 2 พฤษภาคมให้เลื่อนออกไปเป็น 16 พฤษภาคมก็จะรับข้อเสนอไว้และนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณาพันตำรวจเอกบุญส่งจันทร์ศรีผู้อำนวยการสำนักสลากเปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการนัดเร่งด่วนต้องมีความชัดเจนเพราะหากมีการงดขายสลากออกไปอีกก็ต้องมีการเตรียมพร้อมซึ่งคณะทำงานก็จะพิจารณาความจำเป็นว่าจะขายสลากต่อไปหรือไม่โดยพิจารณาจากการประกาศเคอร์ฟิวของรัฐบาลประกอบว่าจะมีผลไปถึงเมื่อไรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านขอบคุณครับ